วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีครับผมดร.อิสระชนะแก้วสมบูรณ์อาจารย์ประจำคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปัจจุบันผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งนะครับผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ร่วมของคุณสิริพัฒน์สิริคุณพิทักษ์ นักศึกษาปริญญาเอกสาขาการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดร.เกื้ออนันต์เตชะโตนะครับ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หลัก นักศึกษาได้รับทุนบัณฑิตศึกษาสงขลานครินทร์นะครับ และได้กำลังทำวิทยานิพนธ์ทางด้านเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ขี้เถ้าลอยหรือ Fly Ash นะครับ เพื่อฟื้นฟูป่าโกงกางนะครับ โดยงานวิจัยนี้นะครับก็เป็นการใช้ประโยชน์จากเถ้าลอยนะครับซึ่ง เถ้าลอยตรงนี้นะครับเกิดจากกระบวนการผลิต ไฟฟ้านะครับโดยใช้ ไม้ยางพาราเป็นชีวมวล ซึ่งปริมาณการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ ขี้เถ้าลอยเพิ่มขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นักศึกษาเองได้ ศึกษาองค์ประกอบทางกายภาพและทางเคมีของขี้เถ้าลอยนะครับของไม้ยางพารา และ ได้ศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการใช้ขี้เถ้าลอยนะครับกับธาตุอาหารในดินปลูกและ ได้พบว่านะครับว่า ในส่วนของต้นป่าโกงกางเองนะครับ ก็ไปทดลอง ปรับปรุงดินนะครับในนากุ้ง และก็ได้ทดลอง สัดส่วนต่างๆนะครับ ของนากุ้งที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ และหลังจากทดลองปลูก3เดือนนะครับก็พบว่าขี้เถ้าลอยสามารถปรับปรุงดินป่าโกงกางได้นะครับ หลังจากนั้นเองนะครับนักศึกษาได้มา ปรึกษาทางทีมอาจารย์ที่ปรึกษาว่า จะ มีแนวคิดที่จะพัฒนาในส่วนของ นวัตกรรมถุงปลูก ถุงเพาะชำนะครับ ต้นโกงกาง แบบย่อยสลายได้นะครับซึ่งอยู่ระหว่างพัฒนานะครับนวัตกรรมของ ชิ้นนี้นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นถุงเพาะชำที่มี ธาตุสารอาหาร ของ เบื้องต้นที่สามารถที่จะเป็นการอนุบาลของต้นป่าโกงกางนะครับและก็กำลังศึกษา ความสามารถในการขยายกำลังการผลิตในระดับเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับ ครับนี่คือผลงานหนึ่งนะครับของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่สามารถนำไปใช้จริงและนำไปใช้ ได้เพื่อแก้ไขปัญหาของภาคอุตสาหกรรมต่อไปนะครับ
ในลำดับถัดไปมารับเกร็ดความน่ารู้เกี่ยวกับดินป่าชายเลนของประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ประวิทย์ โตวัฒนะ อาจารย์ประจำคณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ให้เกียรติมาให้ความรู้ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ประวิทย์ โตวัฒนะนะครับจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ นะครับวันนี้จะมาพูดถึงดินป่าชายเลนของประเทศไทยดินป่าชายเลนของประเทศไทยบางบริเวณนี่ฮะมันเป็นดินที่ เขาเรียกว่า acid sulfate soil ซึ่ง ต้นกำเนิดของดินพวกนี้คือมันจะมีสารพวก วัตถุต้นกำเนิดดินมันเป็นพวกสารเป็นแร่ไพไรต์แล้วก็ พอไพไรต์นี่อยู่ในวัตถุต้นกำเนิดดิน นะฮะเวลาเราบุกเบิกพื้นที่ป่าชายเลนเหล่านี้มาทำเป็นนากุ้งนะครับกุ้งกุลาดำหรือกุ้งเลี้ยงกุ้งหรืออะไรก็ตามที่เราเปิดหน้าดินออกมา มนุษย์ไปรบกวนมันนะฮะไอ้วัตถุต้นกำเนิดดินเหล่านี้มันก็จะกลายเป็น พอมันถูกอากาศ มีสภาวะเราตากบ่อทำนากุ้งเนี่ยตากเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเนี่ย มันทำให้สารจาเราไซต์ที่เป็นวัตถุต้นกำเนิดดินแร่จาเราไซต์ไม่ใช่ฮะโทษทีแร่ไพไรต์ที่อยู่ในวัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ย เมื่อมันถูกน้ำถูกอากาศ นะฮะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียกเนี่ยมันจะกลายเป็นสารประกอบที่ว่าจาโรไซต์แล้วมันก็จะถูก ออกซิเจนในอากาศตอนที่มันแห้งเนี่ยกลายเป็น กรดกำมะถันมันก็เลยทำให้ดินบริเวณ ป่าชายเลนนะครับเนี่ยมันกลายเป็นที่มี เป็นกรดจัดที่เรียกชาวบ้านเรียกว่าดินเปรี้ยวจัดเมื่อเราทำการเลี้ยงกุ้งกุลาดำแล้วถึงจุดหนึ่งที่เราชาวเกษตรกร ไม่เลี้ยงกุ้งกุลาดำต่อไปก็ทิ้งพอทิ้งปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะมาปลูกป่าชายเลนหรือว่าทำประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยจะทำประโยชน์ได้ยากมากเนื่องจากว่าดินบริเวณนี้ มันเป็นดินที่ มีลักษณะเป็นดินที่เปรี้ยวจัดหรือดินที่เป็นกรดจัดเนื่องจากกรดกำมะถันนะที่เกิดจาก แร่ไพไรต์แล้วก็สารประกอบจาโรไซต์เนี่ย งั้นถ้าเราจะสามารถ ฟื้นฟูมันมาเป็นป่าชายเลนแบบเดิมเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องเกี่ยวกับความเปรี้ยวของมัน ก็มีอันหนึ่งที่มีความเป็นไปได้นะครับก็คือเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีขี้เถ้า นะฮะของยาง ไม้ยางพาราซึ่งเขาใช้ขี้เถ้าไม้ยางพาราเนี่ยเป็นตัวต้มน้ำต้มเขาเรียกเป็น boiler ต้ม boiler ต้มไอ้หม้อน้ำที่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานไฟฟ้าเนี่ยขี้เถ้าจากไม้ยางพาราตัวนี้ มันอาจจะมีศักยภาพ มาใช้ในการปรับปรุงดินได้เนื่องจากว่าขี้เถ้าตัวนี้มันจะมี ความเป็นด่างสูงอาจจะเป็นพวกโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์พวกนี้ฮะ ซึ่งมีความเป็นด่างสูงถ้าเราเอาขี้เถ้าเหล่านี้มาใส่ในดิน ที่มีรสมีความกรดสูงหรือดินเปรี้ยวจัดของบ่อกุ้งกุลาดำล้าง นะฮะมันก็จะทำให้ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินบริเวณ นากุ้งล้างเหล่านี้ให้มาอยู่ใกล้กับ ความเป็นไม่เปรี้ยวจัดนะฮะก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้งั้นเวลาเราจะฟื้นฟูเนี่ย ก็อาจจะสามารถ มันมีศักยภาพที่จะทำให้ ต้นไม้หรือต้นโกงกางเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่าที่เราไม่มีการใส่ ไอ้เถ้ายางพาราเลยไอ้นี่ก็เป็นความก้าวหน้ามีความมีนักวิทยาศาสตร์หรือมีนักวิจัยพยายามจะค้นคว้าอยู่คนหนึ่งที่มาจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมซึ่งขณะนี้กำลัง ดูผลการวิจัยอยู่ นะฮะอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้คือว่า ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าเอาขี้เถ้าเหล่านี้ มาปรับปรุง แทนปูนขาวได้ไหมดินเปรี้ยวจัดต่างๆที่ เรามีอยู่ในประเทศไทยมากมายเนี่ยปกตินะฮะเราใช้ปูนขาว หรือปูนมานมาปรับปรุงมันเพื่อไม่ให้ ลดความเปรี้ยวของดินถ้าเราเอาขี้เถ้าเหล่านี้มาใส่ดู ในอัตราที่เหมาะสม มันก็มีความเป็นไปได้ว่า มันอาจจะสามารถทดแทน ปูนขาวหรือปูนมานได้ ต้องมีการศึกษาต่อไปนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้อาจจะ มีประโยชน์นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยขี้เถ้ายางพารา มีอยู่จำนวนมากมายนะครับก็ในอนาคตอาจจะเพิ่มมากขึ้นถ้าเรามีการใช้ ไม้ยางพาราเป็นฟืนในการ ผลิตกระแสไฟฟ้า หรือว่าใช้เป็นฟืนในการต้มหม้อต้มน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆโรงงานซีฟู้ดอะไรพวกนี้นะฮะ งั้นขี้เถ้าเหล่านี้ก็จะมีมากมายถ้าเราทิ้งไว้ขี้เถ้าเหล่านี้ทิ้งไว้ในเป็นกองไว้เนี่ย มันก็จะเป็นต้นเหตุของ เป็นแหล่งนะฮะเป็นแหล่งที่จะ ปลดปล่อยมลพิษได้เนื่องจากเวลาเราทิ้งไว้ขี้เถ้าเหล่านี้ทิ้งไว้กลางแจ้งนะฮะโดยที่ ไม่มีอะไร ปกคลุมมันเลยเวลาฝนตกมาน้ำ ฝน ที่ไหลไป นะฮะผสมกับขี้เถ้าที่กลางแจ้งอยู่เนี่ยที่เราทิ้งไว้กลางแจ้งเนี่ยมันก็จะ กลายเป็นจากน้ำฝนเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำที่ น้ำด่างจัดเวลาไหลไปที่ลงแม่น้ำลำคลองมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้แก่ แม่น้ำลำคลองหรือท่อระบายน้ำบริเวณโดยข้างเพราะว่ามันไหลลงสู่ท่อระบายน้ำไหลสู่ก็สู่ แม่น้ำลำคลองแล้วมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ นะฮะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของแม่น้ำตามธรรมชาติซึ่งมันประมาณกลางๆอยู่นะน้ำฝนก็จะมีประมาณ pH ประมาณ6กว่าพอโดนน้ำจากขี้เถ้าเหล่านี้ไหลลงไป นะผสมด้วยมันก็จะ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำก็จะสูงขึ้นซึ่งมันจะทำให้มีผลต่อระบบนิเวศวิทยาของแหล่งน้ำในที่สุดนั้นก็ไอ้ตัวนี้ เราก็ต้องหาทางทำอย่างไรที่จะ กำจัด เถ้ายางพาราอย่างนี้อย่างถูกต้องถูกวิธีและสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยในขณะเดียวกันก็จะลด มลภาวะและก็ได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจต่อกับขี้เถ้าเหล่านี้ด้วยนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่ง ยังต้องรอนักวิจัยทำการศึกษาดูว่า มันสามารถทำประโยชน์ได้ไหมแต่เป็นไอเดียที่ พวกเราคิดขึ้นมาเองว่าจะหาทางใช้ประโยชน์โดยที่ สามารถ ลดมลพิษของสิ่งแวดล้อมได้ด้วยแล้วก็กำจัดสิ่งของเสียจากสิ่งแวดล้อมลงไปได้ของเสียของแหล่งอุตสาหกรรมลงไปได้แล้วก็ ทำให้ สภาพแวดล้อมไม่เสื่อมเสียและใช้ประโยชน์ได้ด้วยในขณะเดียวกันแต่ต้องมีการวิจัยนะฮะซึ่งคณะวิจัยของพวกเรานะคณะสิ่งแวดล้อม นะครับคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมอ.มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กำลังทำการวิจัยอยู่ แล้วก็หวังว่าถ้าเราสำเร็จนะฮะถ้าเราทำผลการทดลองสำเร็จเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ต่อ สภาพแวดล้อมโดยรวมแล้วก็ต่ออุตสาหกรรมในภาคใต้นะครับ แล้วก็ต่อ เรื่องของพลังงานด้วยเพราะตอนนี้มันมีโรงไฟฟ้าหลายโรงที่ใช้เถ้ายางพาราใช้ไม้ยางพาราเป็นต้นเป็นแหล่งเชื้อเพลิง นะครับ
ในลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นการนำเสนองานวิจัย การใช้ประโยชน์ของเถ้าลอยเพื่อการฟื้นฟูป่าโกงกาง โดยคุณสิริพัฒน์ สิริกุลพิทักษ์ นักศึกษาปริญญาเอกจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ สิริพัฒน์ สิริกุลพิทักษ์ค่ะ นักศึกษาคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เมื่อพูดถึงความต้องการทางด้านพลังงาน ประเทศไทยเรากำลังเป็นประเทศที่พัฒนา และเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เท่ากับเป็นการเร่งให้ระบบเศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งระบบเศรษฐกิจถูกขับเคลื่อนโดยภาคพลังงาน ตัวหนึ่งที่น่าสนใจจากภาคพลังงานคือเชื้อเพลิงค่ะ เชื้อเพลิงที่ประเทศไทยในตอนนี้กำลังส่งเสริมนั่นก็คือเชื้อเพลิงจากชีวมวล เป็นการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าเพื่อเข้าสู่ภาคพลังงาน ซึ่งเป็นข้อที่ดีมาก เนื่องจากว่าเชื้อเพลิงชีวมวลเนี่ยพบว่ามีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันเนี่ยหรือเรียกว่าภาวะโลกร้อน มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่น้อยกว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล โดยงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยค่ะ เป็นการนำเอา เป้าหมายหลักคือโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่ภาคใต้ โดยใช้เจาะจงไปยังโรงไฟฟ้าซึ่งใช้ไม้ยางพาราเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเรานำ ไม้ยางพารามาเผาไหม้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อผลิตพลังงานสิ่งหนึ่งที่ได้คือพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในครัวเรือนและใช้ในการพัฒนาประเทศแต่ผลพลอยได้อีกตัวหนึ่งที่น่ากังวลก็คือ ปริมาณเถ้าที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพื้นที่ในการรองรับและการจัดการเถ้า นี่เป็นปัญหาที่ต้องคำนึงถึง ในส่วนที่2คือการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน จากเดิมซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในทางธรรมชาติเป็นตัวที่คอยป้องกัน คลื่นลมหรือเป็นตัวที่คอยอนุบาลสัตว์น้ำนั่นเรากำลังพูดถึงระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ ซึ่ง การที่เกิดการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ย มีด้วยกันหลายเหตุผลแต่หนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยมนุษย์เรานี่เอง ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้เราก็พบว่าเดิมเนี่ย พื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยมีปริมาณมากได้มีการลดน้อยถอยลงเนื่องจากการแปลงสภาพไปเป็นการเผาถ่านบ้างหรือการไปทำบ่อกุ้งบ้างซึ่งในงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเราเจาะจงไปยังพื้นที่บ่อกุ้งค่ะโดยการนำ สองปัญหาหลักปัญหาที่หนึ่งคือ เถ้าไม้ยางพาราและปัญหาที่สองคือเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ โดยการที่เรานำ ตัวอย่างเถ้าจากไม้ยางพารามาศึกษาคุณองค์ประกอบทางกายภาพและทางเคมีและในส่วนที่สองคือเรานำดินจากบ่อกุ้ง ทำไมต้องเป็นดินจากบ่อกุ้งเพราะเราต้องการที่จะ ศึกษาถึงความเป็นไปได้ของบ่อกุ้งร้างที่จะคืนกลับสู่ระบบนิเวศป่าชายเลนเช่นเดิม โดยงานวิจัยครั้งนี้เราพบว่าเราสามารถนำเถ้าไม้ยางพาราเนี่ย ซึ่งมีองค์ประกอบทางกายภาพและทางเคมี พบว่ามีธาตุที่เป็นองค์ประกอบของพืชหรือใช้เป็น ธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองของพืชได้ และเราได้นำดินซึ่งเป็นดินของบ่อกุ้งซึ่งมีคุณสมบัติเป็นกรดมาผสมกับ เถ้าไม้ยางพาราเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพดินให้เป็นดินที่พร้อมสำหรับการฟื้นฟูป่าชายเลนอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้เราได้ศึกษาสัดส่วนที่เหมาะสมของการเติมเถ้าไม้ยางพาราลงไปในดินปลูก ซึ่งดินปลูกในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นดินที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเถ้าไม้ยางพาราและดินของบ่อกุ้งโดยศึกษา ประสิทธิภาพของการ เถ้าไม้ยางพาราโดยใช้ต้นโกงกางใบเล็กเป็นตัวชี้วัด โดยในงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยเราได้ อนุบาล ทดลองในพื้นที่สถานีวนวิจัยกันตังใต้อำเภอกันตังจังหวัดตรังเป็นระยะเวลา3 เดือนตั้งแต่เริ่มในการเพาะ ฝัก จนเริ่มผลิใบและจะเริ่มแตกกิ่งเป็นสองแตกใบแตกกิ่งซึ่งพร้อมสำหรับการที่จะไปปลูกต่อ โดยหลังจากที่เราได้ทดลองปลูกแล้วเนี่ยเราจะได้สัดส่วนที่เหมาะสมในการที่จะใช้เป็นวัสดุดินปลูกและเรางานวิจัยครั้งนี้เนี่ยเราได้ขยายผลต่อไปยังชุมชนข้างเคียงซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนล่องแพบ้านน้ำราบจังหวัดตรังซึ่งเขาให้บริการการท่องเที่ยวโดยใช้เรือและแพ นำเที่ยวระบบนิเวศป่าชายเลน ซึ่งเป็น วิสาหกิจชุมชนที่ทำการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เราจึงได้ไปทำความร่วมมือร่วมกันกับทางชุมชนโดยการที่ชุมชนจะนำต้นกล้าจากการทดลองไปปลูกในพื้นที่จริง เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ได้มาสัมผัสมาเปิดประสบการณ์ในชุมชนได้ร่วมกันปลูกหรือร่วมกันขยายพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งพบว่าผลจากการที่เรานำเถ้าไม้ยางพาราไปปลูก ควบคู่กับดินที่เราได้ผสมขึ้นมานั้นต้นโกงกางเจริญเติบโตได้ดี เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่แก้ปัญหา ผล ของเสียจากภาคพลังงานนั่นคือเถ้า และการจัดการพื้นที่ในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งเดิมเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาโดยการลงโครงสร้างแข็ง อันนี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใช้ วัสดุทางธรรมชาติ และเป็นการใช้ต้นโกงกางซึ่งเป็นต้นไม้ในพื้นที่ ในการเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไป หวังว่าการศึกษาในครั้งนี้จะได้รับ ประโยชน์ทั้งในด้านของการจัดการของเสียและทั้งในด้านของการเพิ่มพื้นที่ ในการ คืนกลับสู่ธรรมชาติให้ได้มากที่สุดของระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast